ร์ไปโดยรวมครับไม่ได้เจาะจงไปที่บุคคลใดเนาะนะครับผมก็แชร์คัดลอกลิงก์เอานะครับ น้องพันธุ์สาวลาวพี่จีบวกหนึ่งก็ตามแล้วค่ะโว้ยนะครับผมน่ารักจริงๆเนาะพี่จิรภาเรานะครับ ขอบคุณแทนน้องพันธุ์สาวลาวด้วยครับนะครับผม เมื่อวานนี้เขาขึ้นประชันกันเนาะเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นกับพี่บุญเกิดเนาะ เมื่อวานนี้พี่บุญเกิดก็เลยขึ้นคนเดียวนะครับน้องพันธุ์กับน้องลินเลยไม่ได้ไปขึ้นด้วยเนาะน้องลินก็ขึ้นตอน4 ทุ่มนะครับ แต่วันนี้เขานัดกันกับน้องพันธุ์ไว้ว่าตอนเย็น4 โมงเย็นเขาจะขึ้นไลฟ์ให้น้องเลิกงานก่อน4 หรือ 5 โมงเย็นนี่แหละน้องเลิกงานก่อน ขอบพระคุณมากๆครับนะครับผม ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขเนาะพี่ไม่เคยหนีงานครับนะครับผมน้องพันธุ์สาวลาวสวัสดีครับนะครับผม ฝากน้องด้วยครับนะครับผมอายุน้องก็ยังน้อยหลังคายังน้อยอยู่ครับน้องก็เพิ่งได้ขึ้นไลฟ์ได้2 วันเนาะ เมื่อวันก่อนนั้นกับเมื่อวานนี้ครับ2 วันเพิ่งได้ขึ้นไลฟ์นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะครับน้องน่ารักครับนะครับผมน้องน่ารักนิสัยดีเนาะนะครับผม จิตใจชอบทำบุญเหมือนกันนะครับผม นิสัยดีน่ารักมากๆนะครับน้องบ่าวเพชรน้องพันธุ์เนาะ แล้วก็พี่ๆทุกท่านเนาะนะครับผมฝากคุณลินด้วยนะครับนะครับผมคุณลินก็นะครับผมน้ำใจดีนะครับผมนะครับอยู่ที่ต่างประเทศก็นะครับไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยได้ทำบุญเหมือนอยู่ในประเทศเราเนาะนะครับผม นะครับ ก็ นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ยังส่งกำลังแรงใจมาเป็น เหรียญเป็นอะไรที่นะครับมาช่วยร่วมทำบุญกันเนาะนะครับผมมากน้อยไม่เกี่ยวกันนะครับผมตรงนั้นไม่สำคัญครับสำคัญที่จิตใจเนาะนะครับผมทุกท่านแหละนะครับ แม้ตัวผมก็ยังไม่มีเงินหมื่นเงินแสนทำกับเขาหรอกนะครับผมก็ทำหลักร้อยหลักพันนี่แหละนิดๆหน่อยๆทำร่วมด้วยช่วยกันไปนะครับ ก็ทำเป็นแบบสามัคคีนะครับร่วมกันไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมพี่ๆทุกท่านเนาะที่ส่งกำลังแรงใจให้กันเนาะนะครับผม ก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครที่สะดวกอยู่นะครับผมก็อยู่คุยกันไปเนาะนะครับ ท่านใดที่ยังต้องการหลังคามุงกระเบื้องตัวเองอยู่นะครับก็ วิ่งส่งกำลังแรงใจให้กับเพื่อนๆที่จะทำให้ FC ของเขามาช่องเราเยอะๆเนาะนะครับผมก็อยู่กับผมพอประมาณเนาะนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เก็บเวลาแล้วแต่ว่าผมก็จะ ไลฟ์ให้เพื่อนๆพี่ๆเขาได้ดูนะครับผมก็สลับกันไปเนาะคนเข้าคนออกก็จะวนเวียนกันแบบนี้ครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าไล่กันเด้อนะครับผมเข้าใจตรงกันเนาะไม่ใช่ว่าไล่กันแต่หมายถึงว่า น้องก็เข้าใจกับคนที่เขาวิ่งเก็บหลักกิโลอยู่เนาะเพราะว่าน้องเคยวิ่งเก็บหลักกิโลมาถ้ามาอยู่กับใคร 2-3 ชั่วโมงเลยมันก็ไม่ได้วิ่งไปหาคนอื่นเนาะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าท่านใดที่มาอยู่แล้วมีความสุขในการที่มาได้เห็นภาพแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันคุยกันไปนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ต้องการหลังคามุงกระเบื้องให้ตัวเองเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มทรัพย์เพิ่มอะไรก็ นะครับ วิ่งกระลอกกันไปนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ นะครับของผมซึ่งไม่ได้เก็บหลักกิโลแล้วนะครับ ผมไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ ผมก็แค่เก็บเหรียญอย่างเดียวเนาะแล้วผมก็ทำงานส่งกับพี่ยูเขานะครับ ผมในการไลฟ์สดเนาะ นะครับ ก็ทำงานส่งเขาทุกวันนะเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะผมก็จะไลฟ์ยาวๆไปของผมแบบนี้นะครับ ผมเพื่อที่จะให้ คนไหนที่อยากเห็นเขาจะได้มาเห็นเนาะคนไหนที่อยากรู้ถึงการพัฒนาการนะครับการเปลี่ยนแปลงไปของแต่ละวันแต่ละงานของเขาที่เขาแบบได้โมทนาสาธุบุญมาเขาก็อยากเห็นภาพที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเนาะไม่ใช่ทำบุญมาเห็นแต่ตัวเงินมาแล้วก็ไม่เห็นสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้คือทำให้เห็นนะครับ ทำให้เห็นเลยว่า ก่อนที่จะทำบุญนะครับผ้าป่ารวมนะครับ ก็ไฟนี้ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟนี้ตั้งเสร็จเรียบร้อยให้เห็นก่อนเลยว่าอ๋อ เงินที่ถวายมานะครับ ซื้อตรงนี้ซื้อตรงนี้ซื้ออันนั้นอันนี้นะครับทำให้เห็นเลยนะครับ ไม่มีการเสียสูญเปล่าเนาะนะครับ อันนี้คือเป็นวัดที่พระท่านตรงฉินอยู่นะครับ กรรมการวัดก็ตรงฉินนะครับ แต่อันนี้เขาคุยกันเองนะครับ อันนี้คือพี่น้องเขาเป็นช่าง แล้วก็พี่น้องเขาเป็นคนถวายมา อันนี้เขาคุยกันเองครับ ไม่เกี่ยวกับทางวัดนะครับ ทางวัดก็ได้หลังคาใหม่ไปนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับผมท่านใดที่สะดวกอยู่ก็อยู่นะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ก็จะวนเวียนกันไปวนเวียนกันมาเป็นเรื่องธรรมดาครับ ในการไลฟ์สดเนาะนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติพี่ๆนะครับ ผมเข้าใจเพราะว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะ นะครับ หา FC ครับพี่วิ่งหา FC เข้าช่องตัวเองเยอะๆเนาะนะครับ ผมวิ่งหา FC ครับ ของผมนี่ผมก็โอเคนะครับ รู้เรื่องนะครับ ผมว่ามาให้ผมเห็นหน้าผมว่าแบมแบมผมก็พอใจแล้วนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็นะครับ วิ่ง เพื่อที่จะดึงนะครับ FC เข้าบ้านตัวเองกันนะครับ ผมเข้าใจเลยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนั้น สบายๆครับของผมสบายๆ